ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ไอ้โจ๊กอยู่ที่เซ็นทรัล เฟสติวัลเชียงใหม่นะครับนี่วันนี้ไปมีงานสัตว์นะครับสัตว์แปลกนะครับเพื่อนๆนะที่หน้าตาที่หน้าไอ้โจ๊กนี่ก็คือเต่านะครับเพื่อนๆนอกจากนั้นแล้วนะครับก็มีนี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับแมลงอะไรหัวใจแมลงนี่คือกิ้งก่านะครับอ่ากิ้งก่าอีกัวน่าสีแดงนะครับแล้วที่น่าสนใจก็คือว่าเพื่อนเอางูมาโชว์แต่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับงูหลามทองนะครับโอ้ยนะฮะอ่าใครชอบงูก็มาได้นะฮะเปิ้ลมีฮื้อสัมผัสกันเลยนะครับสัมผัสได้มาจับตัวเป็นๆนะครับเอามาคล้องคอกันได้นะฮะนี่นะฮะน้องคนนี้เป็นหนุ่มน้อยผู้ใจกล้านะครับที่อันเอางูมาคล้องคอนะครับอ่าใครอยากจะมานะครับผมสัมผัสถึงสัตว์แปลกก็มาที่นี่ได้เลยนะครับวันนี้มันเป็นวันที่เขาว่างาน Pet Safari นะครับอ่า pet ที่แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปดูในงานนะว่ามีอย่างห้องนะฮะเพื่อนๆอ่านะครับนอกจากจะมีอีกัวน่ามีงูแล้วนะครับก็จะมีนะฮะแมวนะฮะอ่านี่เพื่อนจำหน่ายด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีหลากหลายพันธุ์เลยนะครับ อ่านี่นะครับมีหลายพันธุ์เลยนะครับมีเปอร์เซียนะครับอ่าอันนี้เป็นจุดที่เปิ้ลอ่าแบ่งปันนะครับเอาไปให้ดูที่บ้านได้นะครับแล้วก็มีนี่นะครับผมมีดำว้ายอันนี้เป็นรูปตุ๊กตุนนะครับนี่เป็นตุ๊กตุนนะครับอ่านี่นะฮะต่อไปก็จะเป็นพวกอ่านี่นะฮะ อ่านี่คือ แพะนะฮะแพะแคะแพะจิ๋วนะครับนี่นะฮะยืนตรงนี้สามตัวด้วยกันนะครับเพื่อนๆอ่าอุ้ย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 ตกใจน้องตกใจอะไรเอ่ยนะครับอ่าต่อไปมีกระต่ายนะฮะอ่าอันนี้มีโซนให้อาหารกระต่ายด้วยนะครับอ้าวนี่นะครับซื้อผักให้กระต่ายได้ตรงนี้เลยนะครับมีแครอทนะฮะมีผักนะครับสองอย่างห้าสิบบาทนะครับมีนมป้อนน้องหมูนะฮะน้องหมูมีไหนนะครับน้องหมูอยู่ตรงนี้ครับ น้องหมูอยู่ตรงนี้น่ารักน่าจังอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่า นี่หมูมีสี่ตัวอ่าตั้งอื่นล้อตั้งอื่นล้อนี่นะครับ อ๋อนี่เนอะจ้านี่นี่นี่ นี่คือนาคนะครับนาคย่านะครับน้องๆหนูๆอันนี้เหมือนหนูแต่บัดใจนะครับหางยาวๆแต่ตีนหลังนี่เหมือนเป็ดนะครับนะนี่นะครับสังเกตดีๆนะฮะแล้วก็มีโซนตกกุ้งโซนตกกุ้ง นี่นะครับ มีโซนตกกุ้งนะครับให้น้องๆได้เล่นกันนะครับผมอ่าสี่นาทีสี่สิบบาทเองนะครับผมอ่าแล้วก็มีนี่ครับเอ้ยมีมี มีกระทิงอ่าอันนี้ควายใบสั้นหรือเปล่านะครับแล้วก็มีนี่นะฮะไอ้น้องอะปอมปอมโอ้มีปอมปอมมีหลายพันเลยนะฮะโอ้ยน่ารักนอนนะฮะเออนอนโอ้ยตัวนี้น่ารัก ตาบ้องแบวเลยอ่านะครับ นี่นะครับ Pet Safari นะครับนี่นะครับ อ๋อมาเที่ยวชมได้นะครับน้องๆหนูๆนะครับนี่มาดูเนี่ยโอ้ยน่ารัก เฮ้ยนะครับน่ารักเหลือเกินนะครับน่ารักเหลือเกินนะครับอ่ นะฮะแล้วก็ใครชอบเลี้ยงปลานะฮะมีอุปกรณ์ปลาตู้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะมีทั้งตู้ปลานะฮะแล้วก็หินสีมีหอยด้วยนะครับอ่าคนไหนสนใจนะครับน้องๆหนูๆผู้ปกครองสนใจก็แวะมาแอ่วกันได้นะครับที่เซ็นทรัล เฟสติวัลเชียงใหม่นะครับกับงาน Pet Safari นะครับตอนนี้ลุงต้องขอตัว bye bye ก่อนนะครับสวัสดีครับ